สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันเสาร์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมกราคม 2565 นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท และก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วไปตามลำดับนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เราเริ่มมาดูกันเลยนะ หน้าไพ่ความรักคุณวันเสาร์ในเดือนนี้ไพ่บอกว่าคุณจะเริ่มมีความอ่อนไหว มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่นะ จากการที่สถานการณ์ต่างๆมันไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง หรือไม่เป็นไปตามที่คุณเคยมั่นใจเอาไว้ว่ามันจะต้องเป็นไปตามที่คิดนะครับ เพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยดูเขาจะวางตัวนิ่งเฉยลงไป ไม่มาตื่นตัวทำอะไรเพื่อความรักแบบเมื่อแต่ก่อนนะครับ เหมือนเขาจะเริ่มปล่อยวางกับสิ่งที่เป็นปัญหา แล้วก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยต้องมาทุกข์เศร้าใจกับเรื่องความรักแบบเมื่อก่อนนะครับ คุณจะรู้สึกว่าบรรยากาศความสัมพันธ์ในตอนนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะ ไม่เหมือนแบบแต่ก่อนนะทั้งตัวเขาที่ดูเก็บตัวและอยู่กับตัวเองมากขึ้น ส่วนคุณเนี่ยก็เริ่มมามีความหวงแหน แล้วก็หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องความรักที่มีมากขึ้นกว่าเดิมอยู่นะครับ ปัญหาที่คุณมองเห็นในตอนนี้ก็คือ ความรักความหลงใหลที่เขาเคยมีกับคุณเนี่ยมันจะดูลดหายลงไป ส่งผลถึงความสั่นคลอนในใจของคุณนะพอรู้สึกว่าสถานะความรักที่เคยมีเนี่ยมันจะเริ่มขาดความมั่นคงกันไปแล้วนะครับ แต่ไพ่จบก็ถือว่ามันจะเดินหน้าไปในทางที่ดีได้อยู่นะ จากการที่คุณเนี่ยเริ่มมาทำสิ่งต่างๆเพื่อความรัก ด้วยความหวังที่จะได้หวนคืน กลับไปเป็นเหมือนเมื่อตอนรักกันใหม่ๆ ที่เคยมีความหวานชื่นกันนะครับ โดยจะมีแนวโน้มที่จะสามารถประสบความสำเร็จ ได้มีความรักที่มีความสุขที่ดีกันได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ จากหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวเขาเองก็ไม่ค่อยมีความสุข หรือพอใจกับความรักที่เคยมีมาก่อนนะครับ และเขาก็ต้องทนทุกข์เศร้า มีความคิดกังวลกับมันมาพอสมควรแล้วอ่ะ แต่ตอนนี้เขาจะเริ่มมีความจริงจังดุดันมากขึ้น ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในใจของเขานะ แล้วก็เริ่มพลิกเปลี่ยนมาสู่จุดที่ดีขึ้น ไม่ต้องมามีปัญหาทุกข์เครียดแบบเมื่อแต่ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเขาอ่ะจะเริ่มทำสิ่งที่มันให้ความสำคัญกับตัวเอง เลือกทางที่เขามีความสุขไง และอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันส่งผลให้คุณเนี่ยจะเริ่มมีการปรับปรุงตัว เปลี่ยนแปลงแก้ไขความรักให้มันดีขึ้น ให้มันสอดคล้องกับความต้องการของเขาด้วยอ่ะ เลยกลายเป็นผลพลอยได้เป็นผลประโยชน์ในเรื่องความรักไปนะครับ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยเดินหน้าพัฒนากันต่อไปได้ ด้วยความลงตัวแล้วก็มีความสุขกันทั้งคู่นะ ทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะครับ หน้าไพ่คนโสดวันเสาร์เนี่ยดูแล้วก็ไม่ค่อยโดดเด่นที่คุณจะพบเจอความรักในช่วงเดือนนี้นะครับดูเหมือนว่าคุณก็จะมีสิ่งที่ต้องทุกข์เครียดมีความกังวลในชีวิตอยู่แล้วไงส่งผลให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ต้อนรับแขกอะหรืออยากที่จะไปมองหาใครสักคนเข้ามาสู่ชีวิตในตอนนี้นะครับหรือถ้ามองกับใครอยู่เนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับว่าคุณกับเขาอะจะมีปัญหาความไม่ลงรอยกันมีปากเสียงที่รุนแรงกันในช่วงนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นคำเตือนให้คุณเตรียมใจแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ไปเผชิญหน้าทะเลาะกับเขานะถ้าหากว่าคุณยังรักเขาอยู่แล้วก็ยังอยากรักษาความสัมพันธ์กันต่อไปให้ได้อะ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณคนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะเหมือนกับมีความจริงจังในชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอะแล้วก็ชอบที่จะอยู่คนเดียวหันมาให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเองแล้วก็เลือกทางที่ตัวเองมีความสุขนะครับ หรือทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้นะอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้อะที่เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ชอบที่จะอยู่อย่างมีความสุขสบายใจโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องความรักมากเกินไปนะครับประมาณว่าจู่ๆก็ชอบที่จะมีความสุขในชีวิตโสดๆกันมากกว่านะ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกว่าในช่วงนี้คุณทั้งคู่หรือว่าคุณคนใดคนหนึ่งอ่ะจะมีจิตใจที่อ่อนไหวเปราะบางไม่ค่อยมีความมั่นคงหนักแน่นในการที่จะอดทนกับสิ่งต่างๆสักเท่าไหร่นะแค่มีปัญหาอะไรเข้ามากระทบจิตใจนิดนึงเนี่ยก็พร้อมที่จะยกมาเป็นประเด็นเอามาสร้างปัญหาระหว่างกันได้เสมออ่ะเนี่ยถ้าหากว่าคุณกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่อ่ะก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันไปก่อนนะครับโอเคทีนี้มาดูความรักให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วบ้างนะ หน้าไพ่คุณวันเสาร์ที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยในช่วงนี้ความรักมันก็จะดูอื่นๆหม่นๆไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับจากปัญหาบางอย่างที่มากระทบจิตใจคุณให้คุณต้องผิดหวังเสียใจอยู่แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ยังสามารถอดทนอดกลั้นเก็บซ่อนความรู้สึกต่างๆเอาไว้ได้นะแล้วก็ยังทำหน้าที่ของคนรักที่ดีรักษาความมั่นคงในสถานะความรักสามารถทำสิ่งที่มันถูกต้องในความสัมพันธ์กันต่อไปได้หรืออีกแง่หนึ่งก็คือตัวคุณอาจจะมีธุระหน้าที่บางอย่างที่มาบีบให้คุณต้องไปทำในตอนนี้ก็ได้นะแล้วมันก็ส่งผลเสียกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ลงไปบ้างซึ่งถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยชอบใจเนี่ยแต่คุณก็คงไม่สามารถหลีกเลี่ยงกับสิ่งที่มาเป็นปัญหากระทบกับความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ได้นะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ จากหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามแต่ดูเหมือนว่าเขาก็ยังอยากรักษาความรักเอาไว้อยากเดินหน้าความสัมพันธ์กันต่อไปให้ได้นะครับถึงแม้ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากจะแก้ไขแต่เขาก็อยากที่จะมาพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้มันผ่านพ้นไปให้ได้นะครับแต่อีกใจหนึ่งเขาก็รู้ดีไงว่าถ้าพูดคุยออกไปแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียกันมากกว่าเขาก็เลยต้องมาคิดคำนึงถึงสิ่งต่างๆด้วยความรอบคอบอยู่ระดับหนึ่งเลยนะแล้วมันก็มีมุมมองร้ายๆเป็นคำเตือนขึ้นมาด้วยนะว่าคุณคนใดคนหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเป็นความรักซ่อนเร้นที่ซ่อนเอาไว้ในใจกันนะแม้จะรู้ดีแก่ใจกันก็ตามแต่ก็เลือกที่จะเก็บเงียบเอาไว้ก่อนเพราะไม่อยากที่จะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงกันนะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับว่า ปัญหาใดๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วคุณก็คงต้องยอมรับกับมันแล้วก็ต้องทำใจเดินหน้าประคองชีวิตรักชีวิตคู่ให้มันดำเนินต่อไปกันนะครับหรือถ้าปัญหามันจะรุนแรงร้ายแรงจนถึงขั้นต้องแตกหักต้องเลิกลากันไปจริงๆแล้วก็นะคุณก็คงจะเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ก็ต้องใช้ชีวิตก้าวเดินต่อไปโดยไม่จมอยู่กับปัญหาเก่าๆที่คุณไม่สามารถแก้ไขกับมันได้แล้วนะครับแต่ก็ขอให้เป็นทางร้ายๆที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะโอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีทางด้านความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับพบเจอสิ่งที่ดีทางความรักอย่างที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็มีความสุขในชีวิตรักตลอดเดือนมกราคมนี้นะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ